ดีนั่นเขาอีกแน่น่ะ
พาทุกคนนะครับมาเบิ่งยายเราลงเก็บบัวอยู่นาพี่น้อง
สิบ่
เลิกบ่ยายน้ำ
บ่
ถามแม่ก่อน
<laughs> บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย
มาเด้อสม
<laughs> ยายน้ำมันหลายแล้วมันแผ่แหม
อืม
บัวกำลังแผ่
บอกแล้วงามนี่งามน้ำไหล
งามเนาะเบิ่ง
เออมันสีแดงงาม
อืม
ขาวแดงแดงเท่านั้นงามคือหยัง
ปลาลูกคอกอยู่นี่มีสี่แม่แล้วเด้
อืม
แม่น
เออ
ใหญ่แล้วสองแม่บัดนี้สองแม่กำลังตีเขี้ยงอยู่มื้อวานนี้
มาไข่ผำพ่นสิเกิดเด่น
เอามีบักไข่ผำนำเด้
นี่เสียมาไข่ผำเด่น
เอาข่อยว่าแม่นอันหญ้านั่น
อ๋อมาไข่ผำเด่น
พี่น้อง
เออร่อยแหละยิน
บรรยากาศ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาทางพู้นเพิ่นก็สิเฮ็ดติดแผงโซลาร์เซลล์ก็เฮ็ดศาลากลางน้ำพี่น้องถ่ายเอาบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ
พี่น้องหุ่นแท้ๆ